น้ำลดขนาด แล้งมาก อากาศก็ร้อน ขำเบียร์ตะวาวันค่ำ 16 ขวด กิ๋นกั๋นสองสามคน วันนี้บ่กิ๋นเบียร์นะคะ เป๋นเด็กดี
ว้าว
เรื่องของเรื่องคือกิ๋นบ่ได้ละ มันอยู่ตี้คอนี่ละ ถ้าเติมเข้าไปนี่ปุ้งแน่ๆ จะสูบบุหรี่ บ่มีไฟแช็ก บอกหื้อไปเอาไฟแช็กในรถ ลวดเอาตี้คาดผมมา ดูมัน เจอแดดแบบนี้แล้วไม่กล้าออก เมื่อสั่งข้าวมาก็จำเป็นต้องหาอาหาร
ว้าว
นั่นก็คือ วันนี้สั่งกะหรี่ผัดทะเลค่ะ ปีกไก่ทอด หนุ่มน้อยโชว์ซิกแพคแล้ว ล่ำบึก ขนาดน้ำลด ปลายังต้องหากินกัน ปลายังสู้ชีวิต แล้วคนจะไม่สู้ได้ยังไง อุ๊ย มาแนวอู้วันนี้เป๋นดีเป๋นดัก เป๋นปรัชญาชีวิต